ก็พอนะ ก็มีลูกเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะอย่าเรียกอีก็พอนะคะ เรียกลับหลังได้นะคะ ในโซเชียลเงียบๆนิดนึงเนาะนะคะ
<laughs>
เดี๋ยว ใหม่ส่งใหม่สายไปถึงบ้านจะไม่โอเค
ว้าว
อ่ะทุกคนจ๋าตอนนี้เราอยู่กับเสื้อไหมพรมแบบใหม่
แบบใหม่ค่ะ
คือวันนี้หรือเปล่าแม่หรือว่ามีมาก่อนอันนี้เอ้ย
วันนี้เลยวันนี้เลย
วันนี้
เปิดตัววันนี้วันแรกเลย
เปิดตัววันนี้นะคะ ใครที่เป็นสาวกจ๋าสีน้ำเงินก็สีน้ำเงินเนี้ยขับผิวมาก
ให้ดู ถูกต้อง
อ่ะ พี่อุ้มกับพี่เฟิร์น สีผิวใกล้กันแต่วันนี้รู้สึกว่าเฮ้ย สีน้ำเงินมันเด้งออกมาดูสิ
มันเด้งออกมาเลยนะ สวยไหมล่ะ
ต้อง
เนื้อผ้าใกล้ๆ เป็นงานไหมพรมนิดค่ะลูกค้า ปัก ATP เล็กๆ ตามโลโก้ที่ลูกค้าชอบที่สุด request ที่สุดโลโก้นี้นะคะ เนื้อผ้าสวยมาก
เฮ้ยถูกต้องอ่ะ
เชอริน I miss you
I miss you too ทุกคนสวยมาก
หมวกแก๊ป หมวกแก๊ปกำลังตามกันอยู่แม่คะลูกค้ากดสีแดงได้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าบอกอยากดูสีกรมอันนี้ก็
อันเนี้ยแม่ดูสิ
อุ้ยสวยมาก
สีขาวอ่ะ
สวยมาก อันนี้แหละลูกคุณหนูของจริง ลูกคุณหนูของจริงกางเกงยีนเอวสูงค่ะลูกค้าเอวสูงพี่เชอร์ต้นขาเท่าไหร่สวยมาก
ถูกต้องมาก
นี่เขา match ให้เราเรียบร้อยลูกค้า แม่เชื่อพี่อุ้มเชอรินได้เลยนะคะ อุ้มเชอรินได้เลยนะคะ สวยมาก
เชื่อป่าวว่าหนูเคยลองพูดในไลฟ์แล้วทุกคนคะกว่าจะกล้าเชิญด้วยนะคะเขินอะกระดากปากมากพูดไม่ได้อ้ายตายแล้ว
คุณเชอร์ เที่ยงลดค่ะแม่อีก 3 นาทีมีคูปองเพิ่มให้ค่ะ ใครอยากได้กางเกงราคานาทีทองแม่รีบพิมพ์เอวพิมพ์โพกมาเลย ด่วนเลยลูกค้าพิมพ์เอวพิมพ์โพกมา
สีน้ำเงินเร็วสีน้ำเงินมากดไปเร็ว
นะคะ สามารถกดสีนี้ได้เลย คือสี ครีมกับสีฟ้านะคะลูกค้าค่ะนะแม่นา
นะคะ เนี่ยสวยมาก รีบกดนะอุ๊ย ตอนนี้อัปเดตยอดก่อนทุกคนจะ400,000แล้วเร็วรีบกดตะกร้ากันเร็วพี่
เร็ว สี
ครับ
สวยนะแม่ แบกข้าวแบกของได้เลย พี่เฟิร์นใจดีเฮ้อไม่จริงแม่ ไม่จริง มีนาราคา
อืม
เฟิร์นอ่านคอมเมนต์
อ๋อ สวย
เสื้อแม่คะไซส์อะไร S ค่ะที่รัก S นะคะ เสื้ออยู่ตะกร้าหนึ่งนะคะ สาวมหาลัยต้องมีเอาถ
ใชู
ก
่
ใครเรียนมหาลัยเอาดำเอาขาวไปนะ match ง่ายๆ ลูกค้ามีกิมมิคบางทีเราไปมหาลัยเราก็ไม่ต้องแบบกระเป๋าแบบกระเป๋าเดอะแบกมาก
อืม
อาจจะเป็นแบบพวกนี้มันสามารถใส่เอกสารได้นะพับครึ่งนะลูกค้าพับครึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็ถามว่าใส่ iPad ได้ไหมรูตรงนี้ไม่น่าใส่ได้เนาะยูวีเนาะ
ไม่น่าจะว่าพี่
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่เป็นแนวตั้งเอาคุณแม่ได้ไหมไม่ได้
คือมัน
ถือเอาเก
ตรงนี้ใส่ไม่ได้คุณแม่
๋
รูมันใส่ไม่ได้นะคะฮัลโหลค่ะพี่ไมโซ ฮัลโหลค่ะ ขอดูข้างในได้เลยค่ะ มีรูเล็กๆให้2รูค่ะ ลูกค้ามีซับในให้อย่างดีค่ะแม่ค่ะ งานจริงคือสวยมากๆ หนังคือนิ่มมากๆ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ279 บาทพองานตัวนี้ใบนี้ดีไซน์เองกับมือนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่
3 นาทีสุดท้ายครับผม
ซับใน มีช่องเล็ก
เอา3 นาทีสุดท้ายแล้วเหรอ
ช่องน้อยนะคะมีช่องเล็กช่องน้อยนะคะ3นาทีสุดท้ายแล้วว้ายลูกค้าเร็ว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 ตอนนี้ยอด 468,000 แล้วค่ะ
ทุกคนไปเร็วรีบกดตะกร้าใครที่กดตะกร้าค้างเอาไว้ชำระด้วยนะคะจิ้มจ่ายจบได้เลย
นะแม่นะ
นะจ๊ะใครอยากใส่รุ่นไหนนะวันนี้ที่อุ้มใส่ไปสามารถกดย้อนหลังได้ เพราะว่าสวยหมดทุกอัน
เปลี่ยนเป็นเชอรีน Official เลย
เราดีใจมากเชอริน Official เปลี่ยนชื่อด้วย
เชอริน ใส่ iPad ตรงรูนี้มันใส่ไม่ได้ลูกค้ารูนี้ใส่ไม่ได้แต่แม่สามารถเอาขโมยของกระจุกกระจิกจากบ้านผัวมาได้ใส่ได้เยอะอยู่นะคะ
เอิร์ธเค้กทำไมถึงชื่อเอิร์ธเค้ก ทำไมถึงชื่อเอิร์ธเค้กทุกคนยืนยันออเดอร์กันด้วยนะจ๊ะ
ซื้อ
อันนี้คืออะไรอะเวลาหนูจะหมดแล้วเหรอ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
อ๋อ ซื้อเสื้อมาแล้วนะขอบคุณครับธนิดาน่ารักมาก
กางเกงแม่ค้าอยู่ตะกร้า2ที่รักกางเกงแม่ค้าตะกร้า2พิมพ์เอวพิมพ์โพกมาได้นะคะเดี๋ยวแนะนำให้นะคะ
ฟ้ากับครีมสีไหนดีนะ
สองสี
ครีม
สองสีไปเลย
น่ารักสีฟ้าก็ดี
สีฟ้าเหมาะกับอย่างเงี้ยกางเกงยีนตะกร้า2สีอ่อนเนี่ยแม่ใส่เข้ากันคือแบบโคตรเลิศ
ใช่แล้ว
เนี่ยแม่ออกไปข้างนอกคือเก๋เลยนะคะไล่สีหน่อยค่ะกระเป๋าเนาะสีฟ้าที่รักขอโทษค่ะสีฟ้าค่ะสีครีมค่ะที่รักค่ะแล้วก็
ได้
สีขาวค่ะ แล้วก็สีดำครับ
นะแม่นะกางเกง L 25สะโพก35ลงไซส์ S ได้ค่ะแม่อยู่ตะกร้า2มีทั้งสีอ่อนกับสีเข้มเลยนะคะตะกร้า10กระบอกใหญ่มากไหมคะใหญ่ค่ะ
ตะกร้า 10 ATP ใหญ่
ATP ใหญ่ค่ะลูกค้าใหญ่นะคะพี่เชอหายป่วยไวๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
จะพยายามหายนะคะซึ่งพยายามและเหลือหายนะตอนนี้ความพยายามมีเต็มร้อยบอกพยายามมากเหลือหายอ่ะหายสักทีสิโว้ย
พี่20ถ้าเกิดปกติลงเสื้อ M รุ่นนี้ลง S ได้เลยเพราะผ้ามันยืดถึงสาวไซส์ L เลยค่ะ
นะครับ
นะคะถ้าไม่ยืนยันออเดอร์ราคาจะเปลี่ยนอย่าลืมยืนยันออเดอร์กันนะคะลูกค้ากระเป๋าสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เนี่ย100
ถูก
กว่าบ้านแล้วแม่สามารถกดได้เลยพรุ่งนี้แม่ได้รับของแน่นอนนะคะตะกร้า2พี่พลอยใส่เป็นไซส์ 4XL ค่ะ
พี่เชอร์ใส่เสื้ออะไรใส่เสื้อไซส์
4XL
S นะคะ
ตะกร้า1เลยแม่ตะกร้า1เลยขึ้น244บาทแม่ให้แม่ 279 กระเป๋าใครได้ถูกกว่า279บาทยังมีอีกเหรอแม่
ใช่ครับผม
ยังมีอีกเหรอกดใจตั้งเถอะนะขอร้องว่าย่อเลยแม่จ๋า
นะจ๊ะ
ครับแม่รีบกดเลยครับตอนนี้เหลือ30วินาทีสุดท้ายแล้ว
ว่าย่อเลย 30วินาทีสุดท้าย
เก่งมาก
กระเป๋าที่แม่ถือสวยมากทุกสีเลยจะถือเป็นแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นคลัชแบบที่พี่อุ้มถือก็ได้ลูกค้าขาพับลงแล้วก็ถือเป็นคลัชสวยมากออกงานได้เลยไปถ่ายคอนเทนต์อย่างเงี้ยแม่ขาตอบโจทย์มากแล้ว270กว่าบาทเวลาแม่ปาร์ตี้แล้วแบบว่ามีใครทำแอลกอฮอล์หลบใส่อย่างเงี้ยไม่เป็นไรเลยลูกค้านะคะ
30 วิแล้ว ใช่ ใช่
อุ้มใส่สีขาวให้ดูหน่อยได้ไหมคะเสื้อหรอพี่ครีม
ใช่
เสื้อเหมาะมากๆนี่ได้254บาทเหมือนกันตายแล้ว
แรงมาก
นี่อันนี้เป็นสีขาวไซส์ S นะคะ สวยมาก
สวยมาก พี่อุ้มจะขโมยแล้วนะแม่รีบกดนะ
ใช่
รีบกดนะ พี่อุ้มบอกจะซื้อแล้วนะ
ไม่จะค่ะ
มาโอเค รับทราบ Roger that
โอเค
รับทราบ Roger that ลูกค้าขาตัวนี้เราจะไม่ได้เปิดขายแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้รีบกดชำระเงินเลยพี่พีค่ะปักตะกร้าหนึ่งให้อีกรอบหนึ่ง
ได้เลย
ปักตะกร้าหนึ่งให้อีกรอบหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะแม่เสื้อปลิวไปแล้ว370บาท รอบนี้รุ่นนี้ลูกค้าขาต้องกดตอนนี้เท่านั้นเพราะว่าจะไม่มีขายอีกแล้ว จะไม่มีขายอีกแล้วนะคะ ที่พี่อุ้มใส่ส่งของถ้าเป็นเสื้อส่งออกภายใน 3-5 วัน ถ้ากางเกงส่งออกพรุ่งนี้ ถ้ากระเป๋าส่งออกพรุ่งนี้นะคะกางเกงยีนอุ้มตะกร้า2ค่ะลูกค้า ซื้อกางเกงแล้วค่ะ8ตัวแล้วค่ะร้านนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะรองเท้าสีเงินใส่กางเกงสีอะไรสีนี้เลยค่ะ สีเข้มสีสนิมค่ะลูกค้า สีดำค่ะแม่นะคะ สวยเกินไปมากคนหรือนางฟ้า
คนเนี่ยแหละพี่ คนป่วยด้วย
คนป่วยที่สวยมากลูกค้านะคะ คนป่วยที่สวยมากนะคะ แม่รีบกดนะโอเค หมดเวลายังอะ
ถูกต้องมาก
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วแม่หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วนะแม่
เอาหมดแล้วเหรอ
แม่ให้พี่อุ้มได้ไปพักหายใจนะแม่นะโอเคไหมเบฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอุ้มใส่กางเกงไซส์ M ส่วนเสื้อไซส์ S แม่รีบกดเลยนะคะ
ครับ
ให้พี่อุ้มเลือกให้หน่อย ระหว่างที่พี่อุ้มใส่กับแม่เฟิร์นใส่เลือกแบบไหนดีคะขอบคุณค่ะ
คุณชอบรถหรือมือ
อุ้มชอบโรส
พี่อุ้มชอบโรส
ก็บอกแล้วว่าตอนนี้ชอบอะไรสีแดงๆ
ถูก
นี่
แล้วอันนี้มันมีสีแดงๆอยู่
ต้อง
ก็เลยรู้สึกว่าชอบอันนี
ใช่งั้นคุณแม่กดรถตะกร้าหนึ่งได้เลยนะคะ
้ นะคะสวยทั้งสองสีเลยดำก็สวย ขาวก็สวยแต่แนะนำให้ใส่พอดีตัวนะคะ
ค่ะ
อย่าใส่แบบตัวใหญ่
ใช่แล้วคุณแม่เสื้อพี่อุ้มตะกร้าหนึ่งกางเกงตะกร้าสองนะคะคุณแม่กดได้เลยค่
ใช่ครับ
วันที่1เดือน1เอาพี่เชอร์มาไลฟ์อีกนะคะ
ะ
หนูอยากหมดตัว วันที่1เดือน1มันไม่มีแม่ให้เฟิร์นไปนอนเถิด
ไม่มีครับ
นะแม่นะให้เฟิร์นไปนอนเถิดนะแม่นะชำระแล้วพี่จ้วนวิ่งออกไปเลยครับ
เกลียดอ่ะ
กางเกงตะกร้า2ค่ะแม่อ่ะโอเค ตอนนี้นะคะ พี่ควีนอุ้มของเรานะคะ อยู่กับเรามา2ชั่วโมงเต็มนะคะ ปิดยอดได้ทั้งหมด 417,000 บาทค่ะ
เอ๊ะ
สุดยอด
เก่งมาก
เก่งมากทุกคน พี่อุ้มใส่เสื้อไซส์ S นะคะอะใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
Take good care เชอร์พี่โอ้ย thank you ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ พี่เหมียว
Love you
love you ค่ะ มีอก 50 บวกไหมคะ ต้องเป็นเฟสเท่านั้นนะคะ นางแบบใช่พี่ฟ้าไหมคะ
ฮะอุ้ม อันนี้เชอรินนะคะ เป็นน้องสาวของอิงฟ้าวราหะค่ะ เชอรินพี่บูลชัยศิโรธรนะคะ เป็นน้องสาวของอิงฟ้าวราหะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องไปท่องนามสกุลพี่อุ้มต่อนะคะ
บ๊ายบาย วันนี้ขอบคุณนะคะ
love you ค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวขออนุญาตหนึ่งรอบนะคะ เทียบ L ให้ดูได้เลยค่ะ เพราะว่าอยากได้ตังค์แม่โอเค นี่นะแม่นะ แม่จ่ายตังค์ให้เฟิร์นเหอะนะคะ ข้างหน้าคือไซส์ S นะคะ ข้างหลังคือไซส์ L นะคะ 5 4 3
4 3
3 2 1
2 1 สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 안녕 하 세 요.
สวัสดีครับบ๊ายบาย.